ลงไปอ่ะ ลองไปเทียบราคาดูของผมแม่งโคตรถูก แต่บางคนน่ะ มองผมว่าแม่งถูกและกาก
อืม
อ่าอ่ะราคามันเป็นตัวตัดสินครับ ทุกคนจะมองว่าไปเรียนคอร์สละสามหมื่นคอร์สละแสนดีกว่า ไม่มองในคอร์สที่ถูกๆแต่นี่ที่รู้จักเพราะว่าเขามั่นใจได้ว่าเพราะว่าใครนะพี่เจเขารู้จักพี่เจเฮ้ยพี่เจมาเรียนกับต้นมาเรียนกับต้นเว้ยมาอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยถามพี่พี่ต้นอะไรอะก็เลยรู้จักกัน ของพี่น่ารู้จักต้นทางอินเทอร์เน็ตเนาะใช่ไหม
ผมเห็นเพจ
อ่าอ่า
ทีเนี้ยคือผมผมก็
อ่า
คือผมไม่เป็นอะไรเลย ผมเข้าห้องซิกก่อนเลย
อ่า อ่า
เข้าห้องซิก
ครับ
คือให้ให้ใส่ตำแหน่งให้ใส่ให้แล้วให้ถูก
อืม
แต่ผมก็งงว่าอ้าวเฮ้ยเราก็ใส่ไปสิบเปอร์เซ็นต์ที่ทำไมทำไมมัน
อืม
take profit มาแล้วได้แค่
นิดหน่อย
ห้าเหรียญเองวะก็คือแบบเอ้ย
อ่าใช่ใช่
ก็งงเลยที่ผมก็หาเรียน
เออ เออเออ
ผมก็เจอแหละคอร์สละหมื่นกว่าอุ้ยมันมันก็ไม่มันก็ไม่น่าจะถึงนะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
เออพอพอเจอของอาจารย์แล้วอาจารย์เขาก็สอนจริงอ่ะอ่าผมก็เลย contact มา
แต่ เออ อืมใช่ใช่ นั่นแหละนั่นแหละก็เรียนที่ที่ถามเพราะว่าถามความคิดเห็นว่าทำไมถึงเจอผมทำไมถึงเลือกผมเพราะว่าอย่างนี้จริงๆว่าคอร์สละหมื่นเพราะว่าเขาอะทำไมรู้ไหมเขาเรียนกับ
วันนั้นเลย
academy หรือว่าเขาเรียนกับอาจารย์ที่เปิดคอร์สราคาเท่านี้อยู่แล้ว
อือฮึ
แล้วเวลาเขามาเปิดคอร์สเขาต้องเปิดราคาเท่ากันแต่ของผมกับจุ้ยอ่ากับผมกับจุ้ยไม่ได้เรียนครับศึกษากันอยู่แม่งสองคน ศึกษาอยู่สองคนศึกษากันไปเอ้ยไม่เข้าใจตรงนี้คุยกันอยู่สองคนผมเลยแบบว่าสร้างกลุ่มขึ้นเนี้ยมาจากสองคนแล้วก็ค่อยๆโตขึ้นมาค่อยๆโตขึ้นมาก็เลยความสามารถก็เลยแบบว่าเฮ้ยเราเทรดได้เป็นห้าร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์สองพันเปอร์เซ็นต์เราก็เอามาลงเล่นๆนี่จุดจุดเริ่มต้นขอขอขอไกด์จุดเริ่มต้นก่อนก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่แบบว่าเฮ้ยทำไมถึงต้องมาสอนพอพอได้มาสอนพอได้เห็นมุมพอได้มันเกิดเหตุการณ์ที่ช่วยคนด้วยผมเลยบอกว่าเอาจริงๆผมสอนแรกๆผมไม่เก็บตังค์ไม่เก็บตังค์ใครมีเท่าไหร่ให้เท่านั้นเพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อเรายังไม่รู้ว่าเราจะไปได้หรือเปล่าเนาะเนี่ยคือจุดเริ่มต้นเราไม่รู้จะไปได้หรือเปล่าแต่ถ้าใครเดือดร้อนจริงๆผมก็ยอมช่วยแต่คุณต้องตั้งใจนะเพราะวิชาตรงนี้กว่าผมจะได้มาผมเสียน้ำตามาด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าผมไม่ได้เสียแค่นี้ผมเสียโคตรเยอะพี่ผมเสียอ่ะผมเสียเยอะสำหรับผมก็คือหลักแสนอ่ะอืมมันก็เหนื่อยไหมโคตรเหนื่อยกว่าจะเก็บเงินได้แสนนึงอ่ะผมนี่โคตรเหนื่อยนะแล้วภาระผมทั้งบ้านทั้งรถทั้งลูกทั้งครอบครัวเนี่ยแหละเนี่ยแหละก็เลยถึงบอกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ผมแบบว่าเริ่มขึ้นมาพอเริ่มขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันได้มีทิศทางมันทำให้เรามีรายได้จากการที่เราสูญเสียนะแล้วผมก็ฝึกฝนตัวเองจนมาได้มายืนอยู่จุดเนี้ยฝึกฝนอย่างหนักครับอย่างหนักผมดูกราฟ
นานไหมฮะ
ผมดูกราฟวันละยี่สิบเอ็ดชั่วโมงนานไหมเหรอผมเริ่มเริ่มเริ่มประมาณเริ่มประมาณเมษาพฤษภาปีที่แล้ว
อ๋อ
แต่ว่าล้มลุกคลุกคลานประมาณ สามสี่ เดือน แล้วก็มาจริงจัง สอง เดือน แล้วก็สอนมาประมาณ ห้าถึงหก เดือน ก็ถือว่าโตได้เร็วมาก หลายๆคนบอกว่าผมโตได้เร็วมาก เพราะว่าผลลัพธ์มันบอกมันเอง
อืม
ผลลัพธ์มันบอกมันเองว่าทุกคนเข้ามา ทุกคนจะบอกว่าสุดยอด ว่าสุดยอดหมายถึงว่าอะไร เขาได้กำไรคืน เขาเทรดได้ เขาทำอะไรได้อย่างเงี้ย ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ย มันก็มีประโยชน์ แล้วตอนนี้ผมกำลังทำเปลี่ยนรูปแบบในกลุ่มใหม่ก็คือการให้ซิกอย่างที่พี่บอกเลยนั่นแหละ
อืม
การให้ซิก เพราะว่าบางคนเข้ามาอาจจะไม่อยากเรียนก็ได้ ขอเข้ามาซิกได้ไหม ได้ เดี๋ยวเราค่อยทำ แต่ว่าตอนนี้เรามันยังน้อยอยู่ เราเอากลุ่มเราให้เก่งให้รวยก่อน แล้วตรงนี้พอกลุ่มเราเก่งกลุ่มเรารวยแล้วทีเนี้ย ผมจะไปทำห้องซิกจะทำอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะเพราะว่าตรงนี้มันเหมือนว่าเป็นการฝึกวิชาเราไปเรื่อยๆ
อืม
ให้เราพัฒนาพัฒนาว่าให้ชิกตรงไหน ให้แนวตรงไหน บอกเข้าตรงไหน บอกออกตรงไหน ทำ ที พี ทำ เอส แอล เดี๋ยวผมจะสอนหมดเลย ผมมีโปรแกรมวางพอร์ต วางพอร์ตยังไง อย่างที่พี่สงสัยอะ วางพอร์ตยังไงได้เท่าไหร่ วางพอร์ตยังไงเราจะเล่นเท่าไหร่ อย่างที่บอกว่าหุ้ยเงินเราไม่ได้ขัดสนอยู่แล้ว เงินเราขนาดนี้ ถึงบอกว่า พอร์ตใหญ่ขนาดนี้ ถ้าพี่ทำจริงๆนะ รายได้มหาศาลมาก พี่เคยใช้พอร์ตแสนทำก็ ไม่เกิน ห้า นาทีพี่ทำรายได้ประมาณ หมื่นเจ็ด หมื่นแปด หมื่นเจ็ด หมื่นแปด พี่รู้สึกว่าเฮ้ยแต่ว่ามันเหนื่อย มันเครียด เข้าใจความรู้สึกว่าคือพี่ก็เลยลด volume ลงว่าเทรดยังไงที่มันไม่เครียด อ่าเทรดเทรดแล้วมีความสุขกันไหมพี่ติดลบกันพี่อะไรพี่หัวเราะพี่แบบว่าไม่สนใจว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไร อย่างที่บอกว่าผมเข้าผมติดลบตั้งเยอะเห็นไหมผมบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็บวกทันพี่แล้วผมก็ทันจริงๆเพราะว่าอะไรไหมผมคูณ ผมคูณเต็มข้อเลย มีเท่าไหร่ผมคูณหมด มีเท่าไหร่ผมคูณหมด เพราะว่ามันจะไปเร่งเปอร์เซ็นต์ผมให้ไปให้เวลามันเกิดการ บวกหรือการการติดลบก็เหมือนกันนะ มันก็คูณเหมือนกัน ถ้าบวกผมก็ไปได้เร็วขึ้น ประมาณนั้นประมาณนั้น เนาะ ก็ประมาณนี้ เราก็เดี๋ยวถามก่อนว่า ตรงเนี้ยเติมเงินกันไปแล้วใช่ไหม Binance โอเค
ผมมีอยู่สองร้อยยี่สิบเหรียญ
อ่า อ่าเติมเงินกันเป็นแล้วก็คือผมจะขอไปในการเติมเงินเร็วหน่อย
อ่า
มันจะได้ไปลงตรงรายละเอียดอื่นเนาะแต่ว่าต้องสอน เพราะว่าอาจจะมีบางจุดที่มันภูมิคุ้มกัน
อืม
เจอกลโกงแบบไหน
อืม
เจอการโกงแบบไหน เจอเล่ห์เหลี่ยม โอ้โห เยอะแยะครับ เนี่ยเล่ห์เหลี่ยมในการโกงเราเยอะแยะ ผมก็จะให้ภูมิคุ้มกันไปในการเริ่มต้น แต่ว่าอย่างที่บอกว่าผมต้องสอนแต่ขอพูดเร็วหน่อย แต่ว่าตรงไหนเราเฮ้ยเราไม่เข้าใจหรือว่ายังไงถามผมเลย เพราะว่าการที่เจอผมผมเคลียร์ทุกอย่าง ก่อนที่เราจะกลับออกไปกัน เคลียร์ทุกอย่างอาจจะไม่เข้าใจในครั้งแรก แต่ผมก็มีคอร์สทบทวน คอร์สทบทวนทุกเดือน ก็รู้สึกเก่าผมก็กลับมาเรียน คอร์สทบทวนคอร์สทบทวน
อืม
มีผมมีจุ้ยสอนตั้งแต่เช้ายันเย็นเลย สอนตั้งแต่เช้ายันเย็นเลย ก็คือสอนทุกอย่างให้จบเลย ใครเก็บได้เก็บเอา แต่บางคนเห็นไหมเขามาเรียนเสร็จเขาบอกเฮ้ยเขาอยากเรียนซ้ำอีก ก็ต้องไปเรียนกับจุ้ยแหละ แต่จุ้ยก็มาสอนที่นี่แหละครับ จุ้ยก็มาสอนที่นี่ ก็ทำให้แบบว่าทุกอย่างมันจะละเอียดชัดขึ้น จุ้ยมันจะนับ wave จะ Fibo จะอะไรอย่างเงี้ย จะเป็นแนวนั้น จะเป็นแนวนั้น Elliott Wave อะไรอย่างเงี้ยของเขาอ่ะเขาจะเก่ง เขาจะเก่งเพราะเขาหูเจ้าพ่อตำรา เขาอ่านเยอะมาก เก็บเยอะมาก แล้วก็ทำอ่านแล้วก็ทำก็เลยแบบเขาละเอียดเขาละเอียด แต่ของผมเมมเมมเต็ม ผมผมจะเป็นประมาณนี้ จะเป็นแนวแนว clear mindset วางพื้นฐานให้มั่นคง แล้วพอคุณมีพื้นฐาน คุณแค่มีพื้นฐานเนี่ยคุณก็รอดแล้ว แค่นั้นเอง คุณมีพื้นฐานคุณจะรอดจากสถานการณ์เนี่ย สถานการณ์กระชากอย่างเงี้ย พวกผมก็ไม่เป็นไรกันอ่าสถานการณ์กระชากอย่างเงี้ย พวกผมก็ไม่เป็นไรกัน ก็รอดกลับมาได้ ก็มีกำไรกันทุกคนเลยวันนี้ทุกคนวันนี้ทุกคนเลยดีกว่า พอให้ซิกตั้งแต่สี่โมงห้าโมงว่าเข้านะ ใครอยากมีเงินต้องเข้า แล้วก็เข้าไปจริงๆ แล้วเมื่อกี้กระชากไปตอนผมเข้าห้องน้ำโอ้โห ปิดแทบไม่ทัน อืม ก็ได้ผมก็ได้วันนี้ก็รวมๆแล้วก็เกือบเกือบหมื่นละอืมเกือบหมื่นละก็โอเค ผมถือว่าอยู่ได้ครับ อยู่ได้ โอเคเดี๋ยวผมขอเริ่ม การเติมเงิน เติมแบบ พี ทู พี หรือว่าการโอนมา เห็นบอกว่าใช้ M-Coin ใช่ไหม
อ่า พี ทู พี พี่ผมเติม
อ๋อพี
พี ทู พีแล้วผมค่อยไปซื้อเหรียญ
ทู พี อ๋อ โอเค